เช็คยังไงเหรอครับว่าระบบเผาผลาญเราพังไหมโอ้โหอันนี้นะใครอยากรู้นะว่าระบบเผาผลาญตัวเองพังไม่พังเป็นยังไงบ้างนะครับกด save กดแชร์คลิปไว้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาง่ายๆสั้นๆก่อนเลยนะระบบเผาผลาญไม่มีวันพังครับถ้าพังหมายความว่าเราตุย <laughs> นึกออกไหมครับถ้าพังหมายความว่าเราตุยไปแล้วนะครับคือระบบเผาผลาญนะครับมันแค่ต่ำลงครับมันต่ำลงจากอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ จากอาหารการกินเลยครับอันดับแรกจากอาหารการกินเพราะอะไรร่างกายมันฉลาดมากนะครับมันจะค่อยๆปรับระบบเผาผลาญตามอาหารที่เรากินเข้ามาตามพลังงานที่เราได้รับเข้ามาเราลองดูนะอย่างเช่น เรากินอาหารประมาณนี้ ช่วงแรกสมมติเรายังอยากจะลดไขมันลดแฟตนะเรากินอาหารเท่านี้ระบบเผาผลาญคือเท่านี้นะครับแล้วเราเกิดโหอยากจะลดน้ำหนักหรือลดไขมันเนี่ยเรากินอาหารลดลงเกิดอะไรขึ้นครับร่างกายไอ้ช่วงกล้องไอ้ช่วงแกปช่องว่างตรงนี้นะครับร่างกายมันก็จะเอาพลังงานสะสมเอามาใช้นะครับเพื่อให้ร่างกายผดุงชีพไปได้นะครับเพราะว่าอาหารเราได้ไม่พอมันก็เอาพลังงานสะสมมาใช้ถูกต้องป่ะแต่ทีนี้พอเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ระบบเผาผลาญเราเริ่มต่ำลงต่ำลงมาเพื่อให้ match ให้ match กับอาหารที่เรากินเข้ามาให้ match กับพลังงานที่เรากินเข้ามาเพื่อจะได้ไม่ต้องใช้พลังงานสะสมออกมาเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดว่าร่างกายมันระบบเผาผลาญสูงเท่านี้กินเท่านี้แกปตรงนี้คือร่างกายต้องใช้พลังงานสะสมใช่ป่ะถ้ามันใช้หมดไม่ได้ครับร่างกายไม่ยอมครับมันอันตรายครับโดยเฉพาะสาวๆนะยิ่งเก่งเก็บไขมันนะมันจะไม่ยอมครับมันจะอันตรายมันเลยจะปรับระบบเผาผลาญให้มันต่ำลงต่ำลงต่ำลงให้แมทกับพลังงานที่เรากินเข้าไปแบบนี้ครับคือการปรับตัวของร่างกายอันนี้แหละคือจุดชี้วัดที่เราจะดูได้ว่าระบบเผาผลาญเราเป็นยังไงเราต่ำหรือเปล่าคือถ้าเกิดสมมติว่าเรากินเข้าไปอยู่ๆนะเรากินปกติธรรมดาหรือกินน้อยแล้วอยู่ๆเรากินมากขึ้นกว่าเดิมนะครับและอยู่ๆแป๊บเดียวนะครับน้ำหนักพุ่งหุ่นพังหุ่นเปลี่ยนแบบโหเก็บไขมันเร็วมากน้ำหนักพุ่งขึ้นเร็วมากแบบนี้แหละครับคือทรายละคือสัญญาณแล้วว่าเฮ้ยระบบเผาผลาญเราต่ำหรือเปล่านะครับหรืออีกอย่างนึงเลยดูง่ายๆนะครับกล้ามเนื้อครับเรามีกล้ามเนื้อมากพอหรือเปล่าไม่ใช่ว่าจับไปตัวเหลวๆนิ่มๆอันเนี้ยก็มีแนวโน้มที่ระบบเผาผลาญมันอาจจะต่ำก็ได้นะครับก็อยากจะชี้ให้ดูแค่ประมาณนี้แหละจะได้เห็นแบบชัดๆง่ายๆเพราะมันไม่สามารถไปแบบไปบอกเป็นรายบุคคลได้ว่าโอ้โหนี่ระบบเผาผลาญต่ำนะอันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีไม่ใช่ครับมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้เราจำเป็นต้องสังเกตตัวเองเพราะระดับการเผาผลาญของแต่ละคนไม่เท่ากัน อ่ากล้ามเนื้อของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับและทีนี้จะทำยังไงถ้าเกิดเรารู้ตัวแล้วว่ามันต่ำนะครับหลายๆคนอ่ะคงจะมีปัญหานี้กินนิดนึงหน่อยนึงก็อ้วนง่ายมากนะครับสิ่งที่ควรทำเลยนะครับอันที่หนึ่งเลยครับเพิ่ม activity ในแต่ละวันคือ weight training ครับ คือ weight training body weight ก็ได้หรือเข้ายิมก็ได้นะเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อคือเตาเผาไขมันกล้ามเนื้อเยอะระบบเผาผลาญจะสูงเราเคยเห็นไหมคนที่เข้ายิมมานานๆอ่ะกล้ามเนื้อเยอะๆอ่ะเขากินอะไรก็ไม่อ้วนว่ะกินแบบโอ้โหตะบี้ตะบันกินพิซซ่งพิซซ่า junk food กินยับยับแต่ไม่อ้วนอันนี้แหละครับคือเขามีเตาเผาไขมันค่อนข้างเยอะนะครับส่วนที่สองนะครับค่อยๆกินกลับขึ้นมานะครับเพราะเราอย่าลืมนะเพราะเรากดอาหารต่ำลงไประบบเผาผลาญเราก็ต่ำลงไปตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราค่อยๆกินขึ้นมาค่อยๆนะครับไม่ใช่อยู่แบบกินพรวดขึ้นมาอย่างนี้นะระบบเผาผลาญมันตามไม่ทันไอ้สิ่งที่มันเหลือแกปตรงนี้ที่มันเหลือ มันจะเก็บเป็นไขมันแทน ถ้าเกิดแก๊ปฝั่งนี้เหลือมันจะใช้เป็นไขมัน ถ้าแก๊ปฝั่งนี้เหลือมันจะเก็บเป็นไขมัน นึกออกไหมเราค่อยๆกินขึ้นมาแล้วให้ระบบเผาผลาญค่อยๆตามขึ้นมา ตามขึ้นมา ตามขึ้นมาเรื่อยๆครับ แบบนี้เดี๋ยวมันจะแก้ปัญหานี้ได้ พอขึ้นมาถึงค่า average แล้ว ค่าที่เรา maintain ได้แล้ว แล้วเราจะทำยังไงต่อค่อยว่ากัน อยากจะลด fat ใช่ไหม ค่อยๆปรับลงครับ ทีละนิด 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 ค่อยๆปรับลง กินสารอาหารให้พอ เดี๋ยวมันจะลดได้ เดี๋ยวมันจะถึงได้นะครับ อันนี้แหละก็คือการสังเกตตัวเองว่า เฮ้ย ระบบเผาผลาญเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private นะครับ หนึ่งหนึ่งในไลน์ส่วนตัวของผมเลยนะครับ สิ่งที่จะได้เลยนะ แก้ปัญหา skinny fat yo-yo effect น้ำหนักตัน น้ำหนักไม่ลงแล้ว ระบบเผาผลาญต่ำต้องแก้ยังไงคอร์สเนี้ยแก้ได้แน่นอนนะครับ จะได้โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ ต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไงบ้าง ไม่ต้องคำนวณให้วุ่นวาย ผมคำนวณให้หมดแล้วเป็นรายบุคคลนะครับ ไม่อดอาหารไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้มทุกมื้อแน่นอน ออกไปกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนได้ กินข้าวในบ้านก็ได้นะครับสองโปรแกรมออกกำลังกายครับ ต้องออกกำลังกายแบบไหนดี อยู่บ้านอยู่ยิมอยู่คอนโดต้องทำยังไงสามโปรแกรม cardio ครับ ต้อง cardio ยังไง โซนหัวใจคืออะไร กี่นาทีถึงจะดีต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือนต้องทำยังไงบ้างนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะแบบ private หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะ กดติดตามให้ด้วยครับ จะไปถึง สามแสน sub ครับ